สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ชมสวัสดี อยู่ดีสำบายอยู่ดีมีแฮง กันบ่ มื้อนี้ก็บ่มีหยังกินพี่คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยเลิกงานเลิกการมาแล้ว อันที่เห็นนี่ ที่เห็นอยู่นี่ ได้ส้มมาจากบ้านบ้านนอกเนาะกลับบ้านนอกไปเยี่ยมไปเล่น บ้านนอกช่วงเขาเปิดเสรีในการเดินทาง <laughs> หลังจากที่บ่ที่บ่ได้กลับมาโดนเนาะพี่น้องเนาะ ได้ส้มมา ส้มส้มเนื้อใส่ใบตอง นี่นี่ ส้มห่อส้มสีนงามๆแดงๆอันนี้เป็นแล้ว อันนี้เป็นแล้วเห็นบ่นี่เนี่ย ส้มส้มเนื้อส้มงัว นี่ พี่เบิ่ง แดงบ่พี่น้อง ส้มแดงๆงามๆห่อใบตองนี่ มันสิรักษาสภาพ เนื้อให้มันสีงามบ่คือใส่ถุงยางเด้ใส่ถุงยางอ่ะมันสิแหล่ มันสิคล้ำมันสิแหล่อันนี้แบบงามๆเป็นแล้วสันคั้นใหม่ๆหางแดงค่ะก็นี่อันนี้อันนี้ส้มแล้วเป็นแล้วนี่ เนี่ยพี่น้องอืมกินห่วยๆกินห่วยๆแล้วบักพริก บักพริกดิบ แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสองกระสอบ โอ้ย ข้าวเหนียวสองกระสอบคือเก่า มาเด้อผู้ใดว่าท่านกิน นี่ละมื้อนี้ข้าวเหนียวสองกระสอบกับส้ม ส้มทางบ้านเพิ่นคั้นบ่ได้คั้นเองดอก <laughs> นะ อืม นี่นี่โอ้ย บักพริกจักหน่วยกันนะ อืม มามา อืม อืม ตอนคั้นใหม่ๆหางแดงงามกว่านี้ แกะออกมานี่ แข็งอันตันเลย แข็งคักแข็งแน่ ลางคนนี่สิบ่มักกินส้มปานใดสิบ่ให้มันออกเปรี้ยวปานใดเนาะ ก็คือคล้ายๆว่า พอ พอมันแข็งๆน่ะนะอืมอันนั้นก็แซ่บคือกัน ลางคนก็มักส้มแต่ส่วนใหญ่ส้มพอดีกำลังแซ่บอืม
อืม
ฉันเฮาคั่นได้ที่แล้ว คือแล้วแต่เฮาสิห่อใบตอง ใส่ถุงพลาสติก หรือใส่โหล ใส่กระปุกแล้วแต่ แต่สันใส่ภาชนะอย่างอื่นที่ออกมาเนี่ย ยกเว้นใบตองเนี่ย สีมัน สีมันสีแหล่ๆขึ้นเนาะ ยามนั่นน่ะ แต่สันใบตองเนี่ย มันสิบ่แหล่ มันก็สิรักษาสภาพ ให้สีมันงามๆ เนี่ย แหล่ก็แหล่บ่คัก นิดเดียว อ่ะ อันนี้บ่เอิ้นบ่ละเอิ้นแหล่ เพราะว่าน้ำในส้มมันสิบ่ออกมาหลายนะ นี่จังซี่อืมอากาศมันสิบ่ร้อนปานใด มันก็สิบ่ส้มง่าย เฮาไว้หลายมื้อเนี่ย โดยเฉพาะสัน สันใส่ใบตองห่อนี่ มันสิอยู่ได้หลายมื้อโดยที่บ่ บ่ส้มหลาย บ่เปรี้ยวหลาย พี่ อืมช่วงนี้อุณหภูมิก็บ่ทันได้ลดลงปานใดดอก ก็บ่ทันหนาวคักเนาะ อืม แต่ก็บ่ทันร้อนคักอืมช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงได้กินข้าวใหม่ เพราะว่าเก็บหลังฤดูเก็บเกี่ยวก็สิมีข้าวใหม่ออกมาเนาะ อืม เดี๋ยวเลยปีใหม่ไปแล้วก็สิเป็นข้าวเก่า อืมอืมอืมเบิ่ง สีงาม อืม สีงามค่ะพี่น้อง นี่ เบิ่ง เนื้อพันเขา ส้มพันเขาเลยนี่ อืม อืม มือมันแห้งเข่าจุดติดมือ กระสอบที่สองแล้ว สมห่อหนึ่งเข่าสองกระสอบ ใกล้สิเบิดแล้วยอมเอาก่อน <laughs> คำเงบ่ได้พี่น้องมันใกล้สิเบิดแล้วยอมเอาก่อนพะนะ <laughs> โอ้ยน่ะอืม อืม ได้มากก็กินไปหลายห่อแล้วอืมอันนี้ห่อสุดท้ายแล้ว แล้วยอมเอา คนขันฝีมือครับ คนกันเนี่ย เมนูเนื้อนี่สุดยอดเด้อ ลาบก้อย ซอยหางซกเล็กอืม สีแบบยอมเรียบเลยแล้วก็ตอน ตอนแบบสาใจอ่ะ ตอนซ้ำตอนซอยจุอ่ะเห็ดลาบอ่ะ ลาบตอนลาบตอนอืมบ่สับเด้ แต่สับกะ อีกสูตรหนึ่งสูตรว่าสับสูตรซอยหางซอยหางนี่ตอนแบบสาใจเลยสองสามตอนอิ่ม <laughs> อืม อันเนื้องัวทางบ้าน มันสิงามแล้วเนื้อมันสดๆเนี่ย เอามาแล้วเฮามาลาบก้อยดิบก็แซ่บสุกก็แซ่บ เนื้อคือมันแบบสดๆใหม่ๆเนาะ แนวอยู่แนวกินก็บ่หลายอย่างหลายแนวดอกก็กินไป เท่าที่เจ้าของสะดวกมี หรือ ที่อยากลางเทื่อก็บ่คิดอยาก อีหยัง ซื้อมาหลายอย่างมันก็กินบ่เบิดนะ เพราะว่าเฮากินคนเดียว แล้วก็เป็นคนที่กินบ่หลายแต่กินบ่เรียบร้อยมูมมามไม่ซื้อ นะฮะกินหน่อยๆแต่กินดู กินน้อยๆแต่หิวบ่อย บางที่สัญญาไปตลาด เห็นเพิ่นขายหยังก็เป็นตะกินเนาะ แต่เฮาสิซื้อมาทุกอย่างมันบ่ได้แหม เพราะว่ามันสิกินบ่เบิด แล้วเฮาเป็นคนกินบ่หลาย ก็เสียดายนะพี่น้องก็ต้องเลือกที่ สิ่งที่เฮาคิดว่าเฮาเฮาอยากที่สุดณมื้อนั้นณเวลานั้นจังซี่ แล้วก็จังซี่ล่ะ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นอาหารอย่างเดียวแล้วก็กับข้าว อืม ข้าวส่วนใหญ่ก็จะกินข้าวเหนียวเป็นหลัก ข้าวเจ้าก็ บางครั้ง เพราะว่ากินข้าวเจ้า มันต้องหาเมนูไหม ว่าจะกินกับหยังมันแซ่บ เราก็กินแล้วมันหิวเร็วโอ้ เอาครับสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก ฝีมือเชฟมหาสารคามอืม เชฟเชฟมหาสารคามอืม สุดยอดฝีมือครับ เชฟมหาสารคาม ก็มันเป็นเมนู อีสาน ที่คนนิยมอีกอย่างหนึ่งเนาะนอกจากซอยซอยจุ นะ ลาบก้อยนั่นสิก็สิเป็นส้มเพราะการเฮ็ดส้มอ่ะ มันก็เป็นการเพิ่มรสชาติไปอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องเราสันเฮากินบ่เบิด เฮาก็สามารถเฮ็ดไว้ แล้วก็ใส่ภาชนะดีๆมันก็อยู่ได้หลายมื้อเนาะอืมแล้วก็มันจะเป็นการเพิ่มรสชาติที่สำคัญคือการเพิ่มรสชาติในการหมักกันล่ะมันก็สิแซ่บนะ เนื้อมันก็สินุ่ม แซ่บนุ่ม อ่า เอามื้อนี้บ่มีหยังดอกพี่น้อง ก็คือเก่าล่ะ นะฮะ ช่วงนี้ก็ สองเดือนมาแล้วก็ เหรียญก็บ่ใครบ่ใครขึ้น คลิปก็ลงแน่บ่ลงแน่ก็เว้นมือสองมือจังซี่นะมือสองมือสามมือลางมือลางเทื่อก็สามมือ กับสิพยายามหาคลิปมาลงก็ บางที่มันก็บ่ฮู้สิคลิปหยังบางที่ก็ ตัดบ่ทัน นะฮะ เออหลายอย่างหลายแนว เหรียญนี่คือแทบสิสิบ่กระดิกเลยแหละจะว่าเป็นหยังอ่ะก็ว่ากันไปเนาะ เราปีหน้าเพิ่นก็สิมีอิหยังอิหยังกฎใหม่อิหยังใหม่ออกมาอีก ก็บ่รู้ว่าสิผลกระทบหรือ ส่ำใด นะ เอาพี่น้องมื้อนี้เอาส่ำนี้ล่ะ ก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีสำบายอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนเด้อ นอนหลับกินอิ่มอืม <laughs> แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการดำเนินชีวิต นะฮะ ทุกๆคน เพื่อนๆทุกๆคน เอฟ ซี นะฮะทุกๆคน มื้อนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะคลิปหน้าจังว่ากันใหม่จึงพ้อกันใหม่เด้อจะลืมติดตามกันแล้วก็ฝากเบิ่งคลิป นะฮะก็ให้มันได้เวลาที่เหมาะสมนะ ก็คลิปยาวๆก็ แปดนาทีขึ้นไปมันได้ห้านาทีขึ้นไปอืมคลิปสั้นๆก็เบิ่งจบให้แน่พี่น้อง <laughs> ทนเบิ่งทนเบิ่งทนเบิ่ง เอาเอา มื้อนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะขอบคุณเด้อขอบคุณขอบคุณ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ